Thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the
เปิดคลิปสุดซึ้งนนกุลทำให้แอฟทักษอรหลังการจากไปของคุณพ่ออนุสรณ์เรียกได้ว่าผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับพิธีฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ คุณพ่อนางเอกสาวแอฟทักษอร ซึ่งบรรยากาศในวันที่ 7 ตุลาคมนะคะที่วัดธาตุทองบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ซึ่งหนึ่งในงานนั้นนะคะได้มีญาติผู้ใหญ่และก็พี่น้องในวงการบันเทิง มาร่วมส่งคุณพ่ออนุสรณ์กลับสู่สวรรค์อย่างมากมาย และล่าสุดนะคะนนกุลสันตินธรกุลนะคะพระเอกรุ่นน้องคนสนิทที่เคียงข้างกายในวันที่พี่แอฟเนี่ยสูญเสียผู้เป็นที่รักที่คอยเคียงข้างทุกช่วงเวลาที่สำคัญจากวันแรกจนถึงวันที่ส่งคุณพ่อขึ้นสวงสวรรค์ก็ได้ทำคลิปวิดีโอสุดท้ายให้แอฟทักษอรหลังสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์สะดุดตาในคลิปมีภาพสงกรานต์เตชะณรงค์ด้วย โดยช่วงหนึ่งในคลิปวิดีโอนนกุลนั้นได้ใส่ช่วงเวลาประทับใจ ที่คุณพ่ออนุสรณ์เนี่ยมาร่วมงานแต่งลูกสาวแอฟสงกรานต์ด้วย โดยแอฟทักษอรนะคะได้โพสต์คลิปดังกล่าวพร้อมระบุข้อความว่าการได้เกิดมาเป็นลูกคุณพ่อคือสิ่งที่แอฟภูมิใจ การได้เป็นที่รู้จักในฐานะแอฟลูกคุณอนุสรณ์สถาปนิกสุดเท่ผู้เป็นที่รักของลูกค้ามากมาย แอฟลูกอาจารย์อนุสรณ์อาจารย์ที่เคารพของลูกศิษย์ และสุดท้ายในฐานะแอฟลูกพ่ออนุสรณ์คุณพ่อที่รักและใจดีกับลูกที่สุด เราสนิทกันมากมากที่สุดเท่าที่พ่อกับลูกสาวเนี่ยจะสนิทกันได้ พ่อเป็นที่พึ่งทั้งกายและใจให้ลูกสาวเสมอ พ่อเป็นคนเดียวในโลกที่แอฟเนี่ยอุ่นใจได้ว่าจะติดต่อได้ตลอดเวลา เพราะสำหรับพ่อลูกสำคัญมากกว่าสิ่งใดเสมอแอฟจะจดจำทุกคำสอนทุกหนังสือที่พ่อให้อ่านโดยเฉพาะหนังสือปรัชญาที่พ่อชอบตอนเด็กๆพ่ออ่านให้แอฟฟังพอโตขึ้นแอฟเนี่ยได้อ่านให้พ่อฟังตอนที่พ่อป่วยแต่พ่อเนี่ยยังยิ้มทุกครั้งที่ลูกอ่านให้ฟังอย่างตั้งใจหนังสือ3เล่มโปรดที่พ่อเคี่ยวเข็ญให้ลูกอ่านตั้งแต่เล็กจนโตคือโจนาธาน ลิฟวิ่งสตันนางนวลโลกของโซฟีและสุดท้ายก็คือเจ้าชายน้อย The Little Prince ซึ่งแอฟเนี่ยขอยกประโยคนึงที่เรารักนะคะนั่นก็คือเราจะมองเห็นแจ่มชัดด้วยหัวใจสิ่งสำคัญนั้นไม่อาจจะเห็นได้ด้วยดวงตาแอฟจะไม่ลืมความรักความผูกพันกอดหอมและช่วงเวลาแห่งความสุขของเราแอฟเนี่ยขอกราบพ่อด้วยหัวใจพ่อจะอยู่ในดวงใจของลูกตลอดไปและเครดิตวิดีโอคลิปจากนนกุลหลังจากโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็มีเพื่อนคนบันเทิงนะคะเข้ามาให้กำลังใจหมามีแอฟมากมายรวมถึงนนกุลนะคะที่เข้ามาส่งอีโมจิหัวใจสีขาวแล้วก็ยกมือไหว้และมีเพื่อนคนบันเทิงนะคะเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็แสดงความคิดเห็นมากมายนะคะอาทิเช่นเมย์เฟื่องอารมณ์นะคะกับคุณพ่ออนุสรณ์ด้วยหัวใจเช่นกันค่ะเมย์เนี่ยยังจดจำวันที่คุณพ่อมาดูแลแอฟที่กองถ่ายทุกวันได้ติดตาค่ะดีเจพุทธนะคะเข้ามาส่งหัวใจสีขาวอ้ำอธิชาตินะคะคอมเมนต์ว่าเป็นบทความที่สื่อถึงคุณพ่อได้อย่างชัดเจนและตรึงใจมากขอร่วมส่งบุญกุศลให้ไปถึงคุณพ่อน้องแอฟนะครับคุณเจนนี่ 911 นะคะคอมเมนต์ว่าเป็นกำลังใจให้นะคะแอฟกอดก่อนนะคะเบลล่าแคมเปญนะคะคอมเมนต์ว่ากอดก่อนนะคะพี่แอฟ ลีเดียนะคะส่งกำลังใจให้นะคะพี่สาว VJ ไมนะคะคอมเมนต์ว่าส่งกำลังใจให้พี่แอฟนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ จุ้ยวรัทยานะคะคอมเมนต์ว่ายังจำวันที่คุณพ่อเข้า ICU ระหว่างจุ้ยไปอัดรายการแชร์ข่าวเมื่อหลายปีก่อนที่จุ้ยเนี่ยรู้สึกห่วงพี่แอฟเลย ตามพี่ที่โรงพยาบาล เพื่อเป็นกำลังใจและกอดพี่แอฟทุกครั้งที่เผลอมองเข้าไปในตาของพี่แอฟเนี่ยหรือแม้แต่ขณะพิมพ์น้ำตาก็จะไหลตลอดเหมือนตาพี่แอฟเนี่ยมันบอกทุกความรู้สึกข้างใน น้องคนนี้รักและเป็นห่วงพี่แอฟเสมอนะคะ คุณเปิ้ลหัทยานะคะคอมเมนต์ว่าเป็นกำลังใจให้ค่ะท้ายนี้แอดนะคะก็ขอให้แฟนๆนะคะส่งกำลังใจให้หมามีแอฟกันเยอะๆนะคะ พร้อมร่วมกันส่งคอมเมนต์ให้คุณพ่ออนุสรณ์พักสุขเจริญไปสู่สุคติภูมิบนสวงสวรรค์ด้วยกันค่ะ เป็นกำลังใจให้หมามีแอฟนะคะกอดๆค่ะ
เรารักคุณตาที่สุดค่ะ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ